สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับดิฉัน ดร.ปาจารีจินเหลียงนะคะ ตัวแทนจาก SyAqua วันนี้เราจะมาอัปเดตความรู้เกี่ยวกับเชื้อ EHP ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราได้ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเกี่ยวกับ EHP ซึ่งทำวิจัยมายาวนานถึง 7 ปี ดร.ณัฐินีหรือว่าดร.กิ๊กของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะกิ๊ก
สวัสดีค่ะพี่กิฟต์
ค่ะ อยากให้ดร.ณัฐินีนะคะ หรือว่าดร.กิ๊กแนะนำตัวเองเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ ดร.ณัฐินีมั่นคงวงศ์สิริค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายวิจัยของบริษัท SyAqua โดยกิ๊กมีหน้าที่รับผิดชอบในด้านของการทดลองทั้งภายในห้องปฏิบัติการและภาคสนามในประเทศและนอกประเทศของบริษัทค่ะ ในคลิปนี้กิ๊กมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง EHP ตัวกิ๊กเองอะค่ะ หลังจากจบปริญญาเอกกิ๊กได้มีโอกาสในการเรียนรู้การทำ postdoc ก็คืองานวิจัยหลังปริญญาเอกเป็นเวลา 5 ปีเกี่ยวกับ EHP โดยเฉพาะกับทาง Centec Shrimp มหาลัยมหิดลและ Biotech สวทช ค่ะ โดยสิ่งตีพิมพ์ที่กิ๊กได้มาทั้งหมดนี้ก็จะขึ้นทางด้านบนนะคะ ทั้งหมด 9 ฉบับ
ค่ะกิ๊กจริงๆแล้ว EHP คืออะไรคะ แล้วมันมีผลอย่างไรต่อกุ้งของเรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ากุ้งเราเนี่ยเริ่มติด EHP แล้วคะ
ค่ะ ตัว EHP อะค่ะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Enterocytozoon hepatopenaei เขาเป็นปรสิตที่อยู่ในกลุ่มเชื้อรา ตัวเขาเองเนี่ยเล็กมากประมาณ 1-2 ไมครอน และมีรูปร่างเหมือนรูปไข่ โดยที่เมื่อ host เนี่ยหรือว่าเจ้าบ้านของเขาก็คือกุ้งเองเนี่ย
อืม อืมค่ะ
ถ้ามีเขาเป็นจำนวนมากอยู่ในตัวเนี่ยจะส่งผลให้ตัวเจ้าบ้านเนี่ยหรือกุ้งเนี่ยโตช้า
อืม
รู้ไหมคะทำไมถึงเรียกว่าโตช้า เพราะว่าตัว EHP อะค่ะ เขาไม่สามารถที่จะผลิตพลังงานหรือเรียกว่า ATP เป็นของเขาเองได้
อืม
เขาจะต้องรับจากเซลล์ host เท่านั้นหรือเซลล์กุ้งนั่นเอง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสารอาหารที่กุ้งกินเข้าไป ทุกอย่างที่แปลเป็นพลังงาน
อืม
EHP จะเอาไปใช้แทนที่กุ้งจะได้นำไปใช้เจริญเติบโตค่ะ นอกจากที่เขาจะโตช้าแล้วค่ะ เขายังจะมีอาการแตกไซส์ด้วย
อืม
แล้วก็ ในบ่อนั้นๆที่มีการติดเชื้อ EHP สูงเนี่ย FCR หรืออัตราแลกเนื้อเขาก็จะสูงด้วย
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ลำบากต่อเกษตรกรมากๆ เพราะว่ากำไรเกษตรกรจะลดลงเนื่องจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
แล้วปัจจุบันนี้วิธีการตรวจ EHP วิธีไหนเป็นวิธีที่นิยมที่สุดคะ แล้วถ้าเกิดว่ากุ้งพี่ติด EHP ขึ้นมาหรือว่าต้องสงสัยว่าติด EHP พี่ควรจะตรวจด้วยวิธีการไหนดีคะ
วิธีที่ตรวจในปัจจุบันพี่กิ๊ฟขอแบ่งออกเป็น2วิธีหลักๆละกันค่ะ ก็คือ 1 การตรวจใต้กล้องก็คือเป็นการดูเชิงกายภาพของตัว EHP และอันที่2ก็จะเป็นการตรวจ PCR ซึ่งเป็นการตรวจใน DNA ของตัว EHP ซึ่ง2วิธีเนี่ยมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน โดยตัวที่หลักๆในปัจจุบันที่เขาตรวจกันในภาคสนามที่เขาฮิตเลยเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะเป็นกล้องจุลทรรศน์ค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวกล้องจุลทรรศน์เนี่ย เขาเทคนิคในการตรวจเนี่ยการเตรียมตัวอย่างบนสไลด์สามารถทำได้หน้างาน มีราคาถูกแล้วก็ตัวกล้องเองสามารถเข้าถึงได้ไม่เหมือนกับเครื่อง PCR ที่มีราคาค่อนข้างสูงการเราเตรียมหน้างานเนี่ยค่ะการทำตัว microscope หรือกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะแล้วก็ผลที่ได้ออกมาอ่านผลได้เร็ว
อืม
ดูปุ๊บทำสไลด์5นาทีดูผลได้เลยประมาณ15นาทีรู้ผลก็จะค่อนข้างเร็วค่ะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงที่กิ๊กตอนนี้ได้รับรู้มาตลอดในช่วงระยะเวลาหลายปีของการเริ่มมีการตรวจภาคสนามก็คือการเกิด false positive ค่ะโดยที่การเกิด false positive คืออะไรคือผลบวกปลอมผลบวกปลอมคือเวลาเกษตรกรส่งกุ้งไปตรวจแล้ว รายงานว่ามีเป็น EHP แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ติด EHP
อืมค่ะ อืม
มันเกิดขึ้นได้อย่างไรพี่กิ๊ฟว่า
อาจจะเป็นด้วยวิธีการตรวจหรือว่าความชำนาญของผู้ตรวจด้วยไหมคะแล้วถ้าอย่างนั้นวิธีที่จะทำให้มีความแม่นยำมากขึ้นเราควรตรวจด้วยวิธีการไหนดีคะ
ที่แม่นยำมากขึ้นก็จะเป็น PCR ค่ะโดยที่ PCR เนี่ยเขาสามารถตรวจได้ถึงเป็นขั้นของ DNA ของ EHP เมื่อตรวจ DNA ของ EHP เนี่ยเราจะรู้เลยว่าตัวนั้นคือ EHP จริงๆดังนั้นวิธีนี้จะเป็นวิธีที่แม่นยำมากกว่าในการ confirm ผลแต่ว่าการตรวจ PCR เนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างเข้าถึงยากมีแค่เพียงบางห้องปฏิบัติการที่รับตรวจแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า PCR ยังเข้าถึงยากอยู่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะหรือว่าเราจะลดขั้นตอนที่จะทำให้กระบวนการเกิดใต้กล้องเนี่ยเกิดผลบวกปลอมขึ้นมาได้คะ
จากการที่กิ๊กได้มีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับการจัดอบรมการตรวจ EHP ภายใต้กล้องจุลทรรศน์มาค่ะ แล้วก็ตัวประสบการณ์ของกิ๊กเองที่กิ๊กทำการตรวจใต้กล้องเองหลักๆมันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับ EHP ที่ทำให้เราสามารถเข้าใจผิดได้อยู่ประมาณ4อย่างก็คืออันที่1ที่เรียกว่า Brownian movement ค่ะ Brownian movement จะมีลักษณะคล้ายๆเม็ดกลมเล็กๆวิ่งอยู่ในสไลด์อันนั้นนะคะไม่ใช่ EHP อันที่2ก็คือ ตัวที่เป็นลักษณะของลิปิดก็คือเม็ดไขมันที่เรามักจะตรวจกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาถูกบีบเหมือนกดสไลด์แรงนิดนึงทำให้ตัวเม็ดไขมันเนี่ยแตกออกเป็นเม็ดเล็กมากๆคราวนี้ก็จะมีความเข้าใจผิดเหมือนกันว่าคือ EHP อันที่3ก็คือตัวเม็ดแกรนูลในเม็ดเลือดของกุ้งเองนั่นแหละค่ะเพราะว่าตัวกุ้งเนี่ยเขาจะมีเม็ดเลือด2ชนิดที่มีแกรนูลอยู่ในไซโตพลาซึมก็คือช่องว่างระหว่างนิวเคลียสกับเยื่อหุ้มเซลล์โดยที่ตรงเนี้ย จะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆคล้ายๆกันตรงนี้ก็จะมีโอกาส เข้าใจผิดได้ง่ายมากที่สุดเนื่องจากเขาอยู่ในตำแหน่งที่เดียวกับ EHP เหมือนกันก็คืออยู่ในไซโตพลาซึมแต่จริงๆเขาไม่ใช่เขาเป็นเซลล์เม็ดเลือดและสุดท้ายก็คือ ตัวโครมาตินในนิวเคลียสของกุ้งเองบางทีในนิวเคลียสของกุ้งเขาจะมีโครมาตินที่เป็นจุดเล็กๆเต็มไปหมดเลย บางทีบางครั้งในการทำ wet mount เนี่ยจะเห็นชัดแล้ว คนก็จะเข้าใจผิดค่ะว่ามันคือเป็น EHP เป็นกลุ่มของ EHP ดังนั้นทั้ง 4 ลักษณะเนี่ยกิ๊กอยากให้ทุกคนระมัดระวังในการอ่านผลว่าเป็นเชื้อ EHP ค่ะ
แล้วถ้าการตรวจหน้ากล้องต้องมีเทคนิคพิเศษเพิ่มเติมอะไรไหมคะ เพราะว่าจากข้อมูลที่กิ๊กให้มาเราสามารถเห็นได้ถึงระดับเซลล์แล้วก็ระดับโครโมตินของเซลล์ในออร์แกนของกุ้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันมีความจำเพาะเจาะจงของการต้องใช้เครื่องมือหรือว่ากล้องจุลทรรศน์ไหมคะ
ตัวกล้องจุลทรรศน์ที่เราใช้กิ๊กแนะนำว่าให้ใช้ถึงกำลังขยายของเลนส์วัตถุอะค่ะที่100เท่า เนื่องจากตัว EHP อะขนาดเล็กมากที่ 1-2 ไมครอนอย่างที่กล่าวไว้ค่ะ ดังนั้นแนะนำให้ใช้กำลังขยายที่100เท่าเพื่อให้มั่นใจว่า ลักษณะของเม็ดที่เราเห็นนั้นอะมีลักษณะเป็นโอรูปไข่ ถ้าเป็นโดยเฉพาะในตาของเลนส์ตาของกล้องจุลทรรศน์นั้นนะคะสามารถมีไม้บรรทัดได้ หรือเป็นสเกลที่บ่งบอกได้เลยว่าวัดขนาดว่ากี่ไมครอนคราวนี้เราก็จะมั่นใจได้เลยว่าลักษณะเม็ดเนี่ยรูปไข่เป็นกลุ่มแล้วมีลักษณะเหมือนกันหมดเลยไซส์เท่า
เข้า
1-2 ไมครอนโอเค
ก็คือ
มั่นใจ
อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นเซลล์สปอร์ของ
ใช่
EHP ได้ถูกไหมคะแล้วปัจจุบันนี้สายพันธุ์SyAquaของเรามีการทดสอบหรือว่าตรวจสอบความต้านทานเกี่ยวกับ
ใช่
EHP อย่างไรบ้างคะ
ในตามโปรแกรมของเราอะค่ะเราจะมีการตรวจ test การต้านทานไม่เรียกว่าต้านทานเรียกว่าทน
อ
ต่อืเชื้อ
ม
EHP มากกว่าเป็นประจำในทุกไตรมาสอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตัวเราเองเนี่ย
อืมค่ะ
ในภายในเราเองเรา test แต่สิ่งที่เราต้องทำการ test อีกทีหนึ่งก็คือการให้ภายนอก test เราเอง
อืม
อันนี้จะเป็นผลการทดลองที่มีความเป็นกลางและน่าเชื่อถือมากกว่าโดยในจุดนี้ค่ะตอนนี้SyAquaได้รับความร่วมมือจากสถาบันวิจัยในประเทศเวียดนามก็คือชื่อว่าชิมเวต
อืม อืม อืมค่ะ
เขาเป็นสถาบันวิจัยที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับโลกอันนี้ค่ะเขาได้ทำการทดสอบสายพันธุ์ทั้งหมด3สายพันธุ์ที่เป็นเมนหลักของท้องตลาด
อืมค่ะ
ใน ตอนนี้ของกุ้งค่ะโดยที่เขาใช้3สายพันธุ์เนี่ยมาทำการ challenge เชื้อ EHP โดยการ feeding ก็คือให้อาหารกุ้งที่ติดเชื้อ EHP เนี่ยเป็นเวลา7วันและเลี้ยงต่ออีกเป็นเวลา1เดือน
อืม
ค่ะหลังจากนั้นเขาก็จะ test ว่ากลางเดือนเป็นยังไงแล้วก็ปลายเดือนเป็นอย่างไรทั้งในด้านการเจริญเติบโต แล้วก็performance ต่างๆเช่นอัตรารอดด้วยค่ะแล้วก็ FCR นอกจากนี้เราก็มีการ test ปริมาณเชื้อในกุ้งด้วยเช่นกันโดยผลการทดลองที่ออกมาค่ะจากทั้งหมด5ซ้ำในแต่ละสายพันธุ์โดยที่เลี้ยงภายใต้สิ่งแวดล้อมเดียวกันหมดเลย
อือฮึ
เราพบว่ากุ้งSyAquaค่ะให้ผลการทดลองที่ดีที่สุดโดยที่เรามีอัตราการเจริญเติบโตที่ยังคงที่ อัตราแลกเนื้อที่ต่ำแล้วก็อัตรารอดที่สูง ใกล้เคียงกับกลุ่มที่ไม่ได้รับการ challenge เชื้อหรือว่าไม่ได้รับเชื้อเข้าไปเลยมันซึ่งต่างกันมากๆและอีกอย่างหนึ่งที่เรา ใช้ผลอีกผลหนึ่งในการยืนยันว่าทำไมนะ กุ้งของเรายังถึงคงประสิทธิภาพที่ดีเหมือนกับกุ้งที่ไม่ได้รับเชื้อ เราก็จะทำการตรวจเชื้อ EHP ในตัวกุ้งด้วยค่ะ โดยที่เราพบว่าหลังจากที่ feed ไปแล้ว feed เสร็จแล้ว 7 วัน 2 อาทิตย์ผ่านมา
อือฮึ
กุ้งเราอะค่ะ ยังคงมีระดับการติดเชื้อ EHP ที่ต่ำมาก
อืมอืม
โดยต่างกับกุ้งสายพันธุ์อื่นอยู่ประมาณ 1,000 เท่า แล้วก็ ถัดมาอีก 2 อาทิตย์โอเค เนื่องจากระบบที่เราใช้ทำการทดลองเป็นระบบปิด แน่นอนเชื้อไม่ได้ถูกเอาออกเลย สุดท้ายแล้วเราก็ยังคงติดเชื้อ EHP แต่ณวันสุดท้ายที่เราเก็บผล อัตราการเจริญเติบโต อัตรารอดและอัตราแลกเนื้อ ยังคงดีที่สุดในทั้ง 3 สายพันธุ์ค่ะ
ค่ะพี่ถามเพิ่มเติมอีกนิดได้ไหมคะว่าระยะสุดท้ายที่กุ้งเราติดเชื้อที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนี่คือใช้ระยะเวลากี่วันคะ
ทั้งหมดอยู่ประมาณ 35 วัน จากกุ้งระยะ
วัน
1 กรัมที่เราทำการทดลองค่ะ
ก็เท่ากับว่าในกุ้งระยะเล็กที่มีการติด HP ซึ่งเป็นการเริ่มต้น ซึ่งถ้าเราติดกุ้งในช่วงเริ่มต้นเท่ากับว่าอาจจะมีผลในระยะยาว แต่ว่าในงานทดลองเนี้ยปรากฏว่าเราสามารถที่จะ ต้านทานหรือว่าทนต่อการติดเชื้อ HP เนี่ยได้ยาวนานกว่าในสายพันธุ์อื่นๆเกือบ
ถูกต้อง
30 วันเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นที่SyAquaเรามีวิธีการตรวจเช็ค EHP ในผลิตภัณฑ์ของเราอย่างไรบ้างคะ ทั้งใน EL กุ้ง P หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ
ในส่วนของการตรวจเชื้อ EHP เรามีการตรวจเชื้อประจำเป็นหนึ่งใน QC ของผลิตภัณฑ์เราอยู่แล้วว่าเราจะควบคุมคุณภาพการตรวจเรายังไง ตอนนี้กี้ขออธิบายเล่าให้ฟังกลับไปนิดนึงว่าลักษณะการห้องปฏิบัติการของ SyAqua จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1ก็คือห้องปฏิบัติการหลัก อันนี้จะเป็นห้องปฏิบัติการใหญ่เลยที่ตรวจ ได้ทุกโรคและตัวห้องปฏิบัติการนี้ค่ะ เราได้ทำการทดสอบการเทียบฝีมือกับทาง University of Arizona ในทุกปีตั้งแต่ปี 2016 หรือ 2559 โดยที่ University of Arizona เนี่ยค่ะ เป็น reference lab ของ WOH หรือองค์กรระบาดสัตว์ ดังนั้นคือการที่เราเข้าโปรแกรมกับเขาในทุกๆปีเนี่ยเป็นการทดสอบว่ามาตรฐานของการตรวจเราเนี่ยถูกต้องแม่นยำแล้วก็เป็นปัจจุบันด้วย หลังจากนั้นในทุกไตรมาสจะมีการทำ internal link test ก็คือแลบใหญ่ของเราแลบกลางจะทำการตรวจวัดฝีมือของแต่ละแลบย่อยในทุกไตรมาสเพื่อให้ทุก แลบย่อยของเรา มีผลการตรวจคุณภาพของการตรวจ และความถูกต้องแม่นยำที่เท่ากันทั้งหมดค่ะ
ก็เท่ากับว่าผลิตภัณฑ์ของเราผ่านการตรวจอย่างเข้มข้นนะคะ ซึ่งวิธีการตรวจก็เท่ากับว่ามีการตรวจสอบเทียบทั้งกับแลบที่เป็นแลบชั้นนำในระดับโลก และต่อให้เป็นแลบ unit ย่อยในแต่ละ site หรือว่าพื้นที่ของการผลิตก็จะถูกตรวจสอบจากแลบภายในอีกหนึ่งครั้งถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณดร.กิ๊กมากเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ EHP EHP แม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ก็มีผลอย่างมากต่อการเลี้ยงของเกษตรกรนะคะ ในระยะการเลี้ยงที่ยาวนานขึ้น การตรวจใต้กล้องหรือว่าการตรวจเบื้องต้นก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ แต่อย่างไรก็ตาม จากที่เราได้คุยกันวันนี้ ในแต่ละวิธีก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพื่อลดความผิดพลาดที่อาจจะเกิดผลบวกปลอมขึ้นมาได้ ดังนั้นหากเราพบหรือต้องสงสัยว่ากุ้งเราอาจจะติดเชื้อ EHP ภายใต้กล้อง เราควรที่จะตรวจสอบย้ำอีกครั้ง ด้วยวิธีการที่แม่นยำและถูกต้อง
ต้อง
เพื่อที่จะยืนยันว่าผลที่เราตรวจเบื้องต้นนั้นถูกต้องหรือเปล่า และอย่าลืมนะคะ ติดตามข่าวสารความรู้ดีๆ ได้จากSyAquaภายใต้ลิงก์นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ